ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนายชูสิทธิ์ยิ่งเจริญครับ
ชูสิทธิ์ยิ่งเจริญมีปัญหาอะไรบ้าง
มีทำแท้งกับภรรยา
ไม่สุขอะไรปัญหาชีวิตมีอะไรบ้างในเวลานี้
ก็เจ็บเนื้อปวดตัวด้วยครับ
เจ็บเนื้อเจ็บตัวหนักไหมหรือว่า
ตอน
พอทนได้
พอทนได้ครับ
เป็นมานานหรือยัง
ทั้งไหล่ทั้งกระดูกทับเส้นก็นานนานอยู่เหมือนกัน
เป็นปี
ครับเป็นปีครับ
อ่า สุขภาพไม่ดีเท่าไหร่ภรรยากินยาขับ
ครับ
คือหมายความว่าเรารับรู้
รับรู้ครับ
ร่วมกันคิดด้วยกัน
ครับ
ปรึกษากัน
ครับ
จึงเป็นที่มาของการแท้งของลูกใช่ไหม
ครับ คน
แล้วก็มี พา
ลูกสาว
ลูกสาวไปทำอีกหนึ่งคน
ครับ
ก็เป็นสองดวงวิญญาณ แล้วก็มีเรื่องสัตว์ด้วยหรือเปล่า
มีครับก็ตอนเป็นทหารก็ไปไปยิงพญาเหยี่ยวในในเขาในป่า
เป็นทหารก็ไปยิงพญาเหยี่ยวไว้หนึ่งตัว
ครับไม่ทราบ
ไม่รู้ว่าจะตายแต่ว่ารู้ว่ายิงโดน
ครับ
แต่ไม่รู้ตายหรือเปล่า
ครับ
สักยันต์น้ำมันพระพิฆเนศทั้งหมดยังเกี่ยวข้องอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเกี่ยวข้องหมดเลยนั่นแหละนะทั้งเหยี่ยวทั้งสักยันต์นั่นแหละครับส่งผลแล้วสินะแหละท่านเล
อึดอัดเจ็บตัวไปตัว
ครับ
บ่อยใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วจะทำยังไงต้องการจะแก้ไขไหม
ต้องการครับก็จะ
ต้องการจะแก้ไขทำอย่างไรบ้าง
ก็จะมาถือ
สักยันต์ใช่ไหมท่าน
ด้วย
สักพระพิฆเนศใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ครับ
เขาเองนั่นแหละครับศีลห้าต้องครบแหละท่านเอ๋ยต้องอยู่ในศีลในธรรมแหละท่านแลสวดภาวนาจนแท้นั่นแหละหนาจงทำไปจนตายนั่นแหละครับเพราะเอาของสูงหนาไปใส่ในตัวเอ๋ย
เอาเป็นว่าเรื่องการสักจะเยียวยาได้ป้องกันได้ควบคุมได้ก็ต่อเมื่อมีศีลห้าไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ครับ
เข้าใจแล้วข้อนี้และฆ่าเหยี่ยวหนึ่งตัวล่ะ
เหยี่ยวหนึ่งตัวใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายแน่แท้กันนั่นแหละนะโดนยิงขนาดนั้นแหละครับไม่รอดแล้วสินะแหละท่านเอ๋ย
สรุปแล้วเหยี่ยวตายแน่นอน
ครับ
แล้วยังโกรธแค้นอยู่หรือเปล่า
ใช่เอ๋ยท่านเอ๋ยเหยี่ยวเลยอยากจะถีบมึงหัวไอ้สัตว์เลระฉานคอข้าพญายักษ์เหยี่ยวอย่างกูได้เช่นไรเลย ถ้ากูกลับชาติกำเนิดเกิดมาใหม่ กูจะใส่จิกหัวสมองมึงเละเลยหนอไอชาติเลวไอชาติหมาไอชาติสันดานคราข้าแม้ขยั่งพญาเหยี่ยวหนาเออท่านเอ๋ย
แล้วเขาไปยืนอยู่ตรงไหนมันขวางหูขวางตาเราเราถึงไปยิงเขานั่นน่ะ
ผมเขาบินมาเกาะ
เอาเลยนะ
บินมา
เขาเขาบินมาเกาะต้นไม้ใกล้ๆใช่ไหม
บินมาเกาะที่ลำธาร
เขาของเขาเขาก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเนี่ยแต่ว่า
ลำธารอ่า
ก็
เพราะว่าความที่เราห้าว
มนุษย์อะครับเห็นมันก็อยาก
ครับ
เอ้ย
ตอนนั้นไป เอาปืนแก๊ปหลวงพ่อตาของตาหลวงของพ่อตาไปในป่า
โดยไม่มีจุดประสงค์เลยจะเอาเนื้อมากิน
ครับ
เอามากินหรือเปล่ากล่าวว่า
ใจคิดอย่างนั้นครับ
คือตอนต้นเนี่ยยิงยิงเพราะว่าทดลองฝีมือหรือว่ายิงเพราะว่าจะมาประดับยิงเอาไปขายหรือยิงมากิน
ยิงมากิน
ตั้งใจจะยิงจะกินพญาเหยี่ยวเลย
กินกูเหรอกินกูเหรอ
ไม่กินแล้วจะมาบวช
จะมาบวชให้แล้วครับ
แล้วยิงยิงนัดเดียวก็โดนด้วยเหรอ
ครับ
พญาเหยี่ยว
อ๋ออีแก๊ปมันลูกหวาย
เสร็จเลย
ลูกโดด
ลูกโดดเหรอ
ไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าไปอยู่ใกล้กับพวกนายพราน เขา
ท่านเอ๋ยถ้ารู้ในใจเลย คงไม่ใกล้เลยมันนั่นแหละหนาเพราะคิดต่างคนต่างอยู่นั่นแหละครับไม่เคยเบียดเบียนหนาอะไรมันเลย
อยู่ป่าไหน
อยู่ในเขา ที่จังหวัดลำปาง
ลำปาง
ทางเหนือครับ
อยู่ที่ลำปางเหรอ
ครับ
เขาก็เป็นป่าดงดิบอยู่แล้วใช่ไหม
ครับมันเป็นป่าในลำธาร
และเราก็บุกเข้าไป
ครับ
เข้าไปเองหรือว่าเข้าไปตามหน้าที่
เข้าไปเองครับ ตอนนั้นช่วงลงพักเขาลงมาจากพักราชการ
ตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่ในนามอะไร
อยู่เป็นอยู่หน่วยเรดาร์ที่ดอยอินทนนท์
หน่วยเรดาร์ครับ
ดูเรด้า
อยู่
เชียงใหม่
อินทนนท์เชียงใหม่อะครับ
อ๋อและ
แล้ว ช่วงพักราชการลงมาครับ
แล้ว
พักราชการแล้วไม่ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้ว
ครับไม่เกี่ยว
คือไปเที่ยวแล้วใช่ไหม
ครับ
เที่ยวไปเที่ยวมายิงยิงพญาเหยี่ยวเล่นดีกว่า รู้เลยว่าเป็นเหยี่ยวใช่ไหม
รู้ครับ
ใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใหญ่ฮะเขาคาบคาบหนอนอยู่ที่ปากด้วย
กำลังหากินครับหนอนอยู่ที่ปากครับ
ข้ามน้อง
กำลังจะบอกท่านเลย ข้าตายตัวเดียวถ้าที่ไหน ในลูกเมียในไส้ข้าอีกคราที่รออาหารหนาจากปากข้าไง
อ่าพญาเหยี่ยวเขาก็เอาอาหารไปเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเขา
ไปเลี้ยงลูก
มึงต้องชดใช้
อ่าแต่ว่าฆ่าตัวเดียวไม่ได้ฆ่า
ตัวเดียวครับ
ยกลังใช่ไหม
ครับ
อืม พระยาเหยี่ยวบัดนี้ สำนึกผิดได้ยัง
สำนึกผิดครับ
ก่อนหน้านั้นมีอาการอะไรบ้าง
ก็ โดนมอเตอร์ไซค์เขามาปล้นแล้วก็ถีบมอเตอร์ไซค์ไหล่หัก
ขี่มอเตอร์ไซค์หลังหักเลย
ไหลหักครับผม
ไหล่หักเลย
โดนมอเตอร์ไซค์มา ขับคู่มาแล้วก็ถีบ
ทับบนตัวเราเลย
ถีบรถ ถีบรถผมครับ
คือโดนอ่ามิจฉาชีพอะครับประกบ พอประกบปุ๊บก็ถีบพ่อที่ไหล่เลยค่ะ
ถีบ ถีบที่ไหล่
ครับถีบถีบที่ตัวรถนะแต่ว่าล้มไปไหล่หัก
เราเอาไหล่รับ
อ่าไหล่หักครับผม
เอาไหล่เอาไหล่ลงพื้น
ไหล่เราก็เลยเสียเลย
ครับ
ครับ
และตอนนั้นน่ะที่ยิงพญาเหยี่ยวเนี่ยรู้ว่าโดนตรงจุดไหน
รถล้ม
โดนปีก
เวลาโดนที่หัวไหล่เขานะ
จุดเดียวกันเลยเหรอพญาเหยี่ยว เขายิงที่หัวไหล่พญาเหยี่ยวใช่ไหม
อยากจะให้ผ่าหัวใจมันเลยท่าน แต่จุดนั้นมันยังไม่ตรงนั่นแหละนะ ไม่นานไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวรอจังหวะนะรอกูก่อนเลย
พญาเหยี่ยวเขาถือว่าเขาเป็นเจ้าเวหา
ครับ
เขาเนี่ยไม่กลัวใคร ถ้าเข้าไปที่ไหนสัตว์เล็กสัตว์น้อยต้องหลีกต้องหนี
ต้องสยบ
อันนี้ไปสอยเข้ามาเลย
ครับ
เสียฟอร์มเลยทีนี้โกรธแค้นด้วยเจ็บด้วย
ก็ ก็จะมามาบวชขอ
ลูกลูกที่กำลังรออาหารด้วย
ลูกอีกโอ้
บวชบวชมาขออโหสิกรรมครับ
รู้เลยใช่ไหมตอนนั้นว่ารู้ว่ากรรมต้องตามมาเปล่า
รู้ครับ
ตั้งแต่ยิงวันยิงเลยหรือเปล่า
ยิงปีสองห้าแต่มา รู้มามาเจ็บตอนปีห้าเก้า
และตอนปีสองห้าถึงห้าเก้าไม่ได้คิดว่าพญาเหยี่ยวจะมาตามอะไรนักหนา
ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดเลยครับ
แต่บัดนี้พอเจออุบัติเหตุเลยรู้เลยว่า
ครับ
พญาเหยี่ยวต้องเล่นงานเราแน่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วพญาเหยี่ยวค้างไว้ตั้งหลายปีด้วยเหตุผลอะไร
ด้วยเหตุผลอะไรใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เพราะกรรมยังไม่ส่งผลนั่นแหละนะ อยากจะเหยียดอยากจะฆ่ามันทันทีเลยเด้อค่ะแต่ยังทำไม่ได้หนาเลยท่านเอ๋ย
อ๋อ ตามตลอดแต่ไม่มีโอกาสใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย รอจังหวะเลยนั่นแหละนะ อีกไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวกูจะจัดการมึงเนาะ
อ่าอ่าอ่าณเวลานี้สำนึกผิดได้ยัง
สำนึกผิดแล้วครับ
สำนึกผิดพร้อมที่จะขอขมายัง
พร้อมครับ
และพร้อมจะชดใช้ยัง
พร้อมครับ
พระยาเหยี่ยว ผู้ยิ่งใหญ่ บัดนี้ เขาต้องการแสดงตัวถึง การสำนึกผิด ขอขมาโทษ และก็ขอ ชดใช้พญาเหยี่ยวจะว่าอย่างไร
ไม่สนใจท่านเอ๋ย ให้มันเป็นไปตามกรรมเลยเถิดนะ ให้มันตายอย่างข้าดีกว่าค่ะ
พญาเหยี่ยวโปรดฟังธรรมเสียหน่อย พญาเหยี่ยวฆ่าสัตว์ไปมากมายมหาศาล สัตว์ทั้งหลายที่ต้องตายเพราะกรงเล็บเหยี่ยวปากเหยี่ยวที่เขาก็ไม่อยากตายที่เขาก็ไม่อยากที่จะเสียชีวิตเขาก็มีลูกมีหลานเขาก็มีครอบครัว พญาเหยี่ยวได้เคยคิดบ้างไหมว่าเขาก็โกรธก็แค้นเขาก็รักตัวกลัวตายเหมือนกันพญาเหยี่ยวนี่โหดมากนะ ขอบอกปลาอยู่ในน้ำมองจากภูเขาดิ่งลงไปขย่ำปลาในน้ำเลยทั้งๆทที่อยู่กันคนละโซนพญาเหยี่ยวก็ไม่สนใจจะอยู่บนดินก็ไปลากออกมาจะอยู่บนฟ้านกด้วยกันก็กินอยู่ในน้ำก็ยังไปล้วงมาพระยาเหยี่ยวเอ๋ย
จับได้
เสร็จเลยงานนี้ เห็นไหมว่าเวรกรรมมีจริง เห็นไหมว่าเวลาเราถูกเขารังแกเราก็โกรธเราก็แค้น เวลาที่เราใช้กรงเล็บเหยี่ยว จับปลาขึ้นมาจากในน้ำปลาร้องขอชีวิต ดิ้น พ่าน ดิ้นไปดิ้นมาพญาเหยี่ยวไม่ใส่ใจไม่สนใจเลย คืออะไรกัน จิตใจตอนนั้นไม่มีอะไรเลยหรือว่าเมตตาสงสารเขา
ไม่
อ่าเห็นไหม ที่เราเนี่ยนะทำผิดเราไม่ใส่ใจแต่ใครทำเราเรากลับโกรธเรากลับแค้นและเราจะพ้นการเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ยังไง เราจะพ้นจากอุปนิสัยแห่งการล่าคนอื่นได้อย่างไร เมื่อนักล่ากลับมาถูกล่า จะมีความรู้สึกยังไง อธิษฐานซะ ถ้าเขาส่งบุญให้แล้วจะไม่เกิดเป็นเหยี่ยวอีก จะไม่รบกวนใครเขาอีกจะไม่ฆ่าใครอีกแล้วชีวิตของเขาเขาก็รักไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนจะใหญ่แค่ไหนก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเบียดเบียนกัน เข้าใจหรือยังพระยาเหยี่ยวเป็นถึงพญาแล้วนอกจากมีกำลังแล้วจะต้องมีจิตใจและมีปัญญาด้วย นานๆจะได้อบรมพญาเหยี่ยวซะหน่อยหนึ่ง พญาเหยี่ยวนี่
ฆ่าเลยกู
พญาเหยี่ยวนี่โหดมากนะ แม้แต่ว่าบรรดาเก้งกวางที่ขึ้นไปอยู่บนภูเขาเขาก็ ไปฉกไปฉีกมา ที่อยู่บนดินอยู่บนพื้นดินนกหนูกระตงกระต่ายหมาแมวเสร็จหมด ไม่เหลือ งูเงอนี่เป็นอาหารหวานเลย
เกี่ยวนิดเดียว
อ้าว นี่จะได้จบยุติการเข่นฆ่ากันเสียทีหนึ่ง อ้าวพญาเหยี่ยวจะเอาธรรมะอะไรบ้างเอาชุดขาวไหม
จะได้ด้วยหรือท่านเอ๋ย
เนี่ย บวชไปเลย เปลี่ยนเป็นสาวกของ พ่อ พญาสุบรรณคุธาเออดู เป็นพญาครุฑผู้ยิ่งใหญ่มีธรรมะ ไม่เบียดเบียนใครแล้วปกปักรักษา นี่ ในในมาแล้วก็โชคดีไปเลย ยินดีหรือเปล่า จะรับสิทธิ์นี้ไหม
ก็ได้ท่านเอ๋ย
สาธุ
ยังไม่ขึ้นเลยแล้วแหละนะ
ที่ไม่
โดนเต็มเต็มหมดเลยนี่แหละค่ะค่ะ นั่นแหละนะคือข้าพญาเหยี่ยวเอ๋ยองอาจในเวหาไม่กลัวหน้าไหนแหละท่านแลมาพ่ายแพ้พวกมันไอ้นี่
ถือว่าเป็นคู่เป็นคู่บุญแล้วกันมันก็พามาเข้าสู่พระธรรมไง เราก็ต้องถือว่าเราได้มีดวงตาสว่างขึ้นไม่งั้นพญาเหยี่ยวจะต้องไปสร้างเวรสร้างกรรมอีกไม่จบไม่สิ้น
ก็จริงของท่านแน่ จึงไม่เถียงแหละท่านนะ อันไหนที่ท่านว่าดีมา เอาเลยค่ะก็ได้แหละท่านเอ๋ย
ดีมากจะได้เป็นสัตว์ประเสริฐจะได้สร้างบุญบารมีไม่สร้างเวรสร้างกรรมอีกแล้วบัดนี้ก็ออกมาเลยรายการที่ต้องการจำนวนวันที่ปรารถนา
จำนวนวันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
มันต้องบำเพ็ญให้ข้านั่นแหละนะสี่สิบวันนั่นแหละเอ๋ย
สิบวันยี่สิบ
สี่สิบครับ
สี่สิบเลยเหรอพญาเหยี่ยวเล่นเต็มเลยใช่ไหม
ต่างคนต่างมีกรรม ให้เว้นจากกันนั่นแหละท่านนะ ท่านบอกคู่บุญบารมีใช่ไหมเล่าค่ะ
ใช่แล้ว
งั้นอย่าเกี่ยงหนามึงไอ้เวร
สี่สิบวันไหวเปล่า
ไหวครับ
อ้าวเป็นคู่บารมีไง
ครับ ขอขอ
อ่าบางทีมันเหมือนกับว่าทำร้ายกันแต่ทั้งคู่ไปเจอพระพุทธเจ้า
ครับ
ทั้งคู่เลยขอบวชเปลี่ยนเป็นสหายกัน
สาธุครับ
ไม่งั้น มันก็ตีกันต่อไปไง
ครับ
พญาเหยี่ยวก็ถือว่าเขาก็มีคุณใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ดีมากแสดงว่าพญาเหยี่ยวผู้มีคุณธรรมผู้มีสติมีปัญญาผู้จะพ้นจากทุกข์แล้วเดี๋ยวจะได้ส่งไปเป็นบริวารสาวกของพญาสุบรรณคุธา ยินดีจะสมัครตำแหน่งนี้ไหม
หอมยินดีท่านเอ๋ย
สาธุเดี๋ยว
เชื่อใครไม่ได้เลยแล้วตอนนี้เชื่อท่านดีกว่าแล
สาธุอ้าวท่านปู่พญาสุบรรณคุธาเปิดรับสมัคร
สาธุ
พระยาเหยี่ยวผู้องอาจตามนี้ต้องการอะไรบ้างนอกจากสี่สิบวันแล้ว
ชุดขาวท่านเอ๋ย มาได้เลยหนา เอาไว้เตรียมนั่นแหละครับพระพุทธรูปหนากราบไว้หนึ่งองค์ สังฆทานท่านเอ๋ย อะไรเลยก็ได้หนา ให้บุญได้เกิดขึ้นนำพา นี่แหละหนาเห็นเป็นเช่นนั้นแล
ดีมากโอ้นี่จะได้บรรลุธรรมแล้วพญาเหยี่ยวเอ๋ย ปล่อยสัตว์บ้างไหม
ปล่อยสัตว์ก็ได้ท่านเอ๋ย ให้หน่อยเลยนั่นแหละหนา สักสามสิบตัวนั่นแหละครับ
ปลาไหลดีกว่าเพราะไปกินงูเข้ามาเยอะใช่ไหม
กินทุกอย่างแหละท่านเอ๋ย กุ้งหอยปูปลาเลยนั่นแหละหนา
กินไม่เลือก
ไม่เหลือไม่เว้นหรอกครับ ตัวใหญ่หนายิ่งดีแหละท่านเอ๋ย
อ่าพญาเหยี่ยวเขากินทุกอย่างที่ที่พอจดจ้องเจออะไรเป็นเป้าหมายปั๊บไม่มีวันพลาดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
พญาเหยี่ยวตาเหยี่ยว ลงไปในน้ำก็ไม่รอด อ้าวปล่อยสัตว์อะไรบ้างนะ
ปล่อยสัตว์ให้มากกว่าสามสิบตัว
สามสิบตัวทุกชนิดใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าทุกชนิดปลาเล็กปลาน้อยปลาไหลอะไรก็ว่าไปกบเขียดกินหมดพญาเหยี่ยวเขาไม่เลือก <laughs> สังฆทานก็ได้แล้วพระพุทธรูปได้แล้วชุดขาวได้แล้วบวชสี่สิบวันได้แล้วสัตว์ได้แล้วอ้าว ก็ทำพิธีขอขมากันอีกหรือเปล่า
ก็ได้ท่านเอ๋ยนำใบสีเลยนั่นแหละนะมาขอขมานั่นแหละเอ๋ย
จะได้เลิกฆ่ากันทุกภพทุกชาติใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าใบสีหนึ่งชุด
ครับ
ทำพิธีต่อหน้า ปู่พญาสุบรรณคุธา
ครับ
ว่า จะไม่มีเวรกรรมกับพญาเหยี่ยวอีกแล้วกับนกกับสัตว์ทุกชนิด
ครับ
เข้าใจเปล่า อ่าเรียบร้อยขอให้พญาเหยี่ยวได้เกิดเป็นเทพบุตรได้สร้างบารมีเต็มเปี่ยมด้วยลดความโกรธแค้นลงได้แล้วเปลี่ยนเป็นธรรมะร่มเย็นจิตใจขอให้ได้บรรลุธรรมด้วยเถิด
เรื่องเด็กที่ทำแท้งด้วย สาธุ
ไม่ได้พญาเหยี่ยวเสร็จเลย
เด็กอีกสองคนครับหลวงพ่อ
ได้บวชแน่อ่ะ ตามด้วยท่านเทวดาเด็กน้อย ยังอยู่ครบหรือเปล่า
เด็กหรือท่านใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
ยังอยู่แท้นั่นแหละนะยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ
มีของตัวเองหนึ่งคน มีลูกสาว พาลูกสาวไปอีกหนึ่งคนยังอยู่สองใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยติดตามเลยนั่นแหละนะตลอดเวลานั่นแหละครับ
อ้าวต้องใช้เวลากี่วันสองคน
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละ
สามสิบวันพร้อมเลย
ครับ
ต่อเนื่องกันไปเลย
เจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบวันครับ
เริ่มเมื่อไหร่
เริ่มเมื่อไหร่ครับ
กลางเดือนธันวาครับ
ธันวาให้เด็กกับให้พญาเหยี่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวธันวาภายในธันวาเด็กชื่ออะไรกินอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
รู้ไหม
รู้ตัวไหม ของตัวเอง
เอ่อของของตัวเองน่าจะเป็นชาย
ของตัวเองสันนิษฐานว่าเป็นชาย
แต่ของลูกสาวไม่รู้
ของลูกสาว
ไม่ไม่แน่ใจว่าหญิงหรือชาย
ไม่ทราบ
ครับ
ค่ะหลวงตา
เป็นหญิงเหรอ
ค่ะ
เป็นลูกแท้ลูกเทียมเป็นหลาน
เป็นลูกค่ะ
เป็นลูกหรือเป็นหลาน
เป็นลูกค่ะ
เป็นลูกเขาบอกเป็นผู้ชายเธอเป็นผู้หญิงได้ไง
แต่หนูเป็นผู้หญิงอ่ะหนูไม่ได้ผู้ชาย
คาดว่าจะเป็นผู้ชาย
เธอเดาผิดใช่ไหม
ครับ
อ่า ตกลงเป็นหญิง
ค่ะ
แล้วแล้วหลานเธอล่ะ
ก็เป็นหญิงค่ะ
สองหญิง
ค่ะ
โอเคชื่อ
ชื่อสาวรสอะค่ะหลวงตา
สวรส
สาวรสสุคนนะคะ
รสสุคน
ค่ะ
อ้าว กินอะไรบ้างจ๊ะ
กินข้าวหลวงตา อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวผัดก็ได้ค่ะ
ข้าวผัดโอเค
กินบะหมี่ก็ได้ค่ะ
บะหมี่
ค่ะ
ได้
ไข่ตุ๋น
กินอะไรนะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นอีกอ้าว
ไก่ตุ๋น
อืม
น้ำหนมเซเว่น
ค่ะ
โอเคเสื้อผ้า
เสื้อผ้าชุดนางฟ้าสองชุดค่ะ
สองนางฟ้า
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ดขวบ
ค่ะ
ผู้หญิงอ่ะปล่อยสัตว์
พอค่ะ
ปล่อยอะไร
ไปเต่าสองตัว กบสองตัวปลาไหลสองโลค่ะ
เต่า เต่าสองกบสอง
ปลาไหลสองโลนะไม่ใช่สองตัว
สองโล สองโลกี่ตัว
ไหลสองโลเยอะมากนะ
ค่ะ ก็หนูจะปล่อยให้มันเยอะอะหลวงตา หนูก็ปล่อยกับพี่เหี่ยว
ไหวเปล่า
ครับ
ไงอ่ะ
อ๋อปล่อยกับพี่เหยี่ยวค่ะ
อะ
ปล่อยกับพี่เหยี่ยว
อ๋อไปกับพี่เหยี่ยวอ่าตามนี้ เรียบร้อยสังฆทานหนึ่งชุด
หลวงตา ขอกระเป๋าสวยๆสักสองอันนะคะ
กระเป๋าชุดนางฟ้า
ค่ะ
ใส่ชุดแบบว่ามี มีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าไปด้วยเลย
ค่ะ
ชุดเด็กอ่ะ
ครับ
ห้าถึงเจ็ดขวบตามนี้
แกจะเข้าใจคำว่านางฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะหลวงตา
ชุดอะไรวะ
ชุดนางฟ้ามี
ชุดนางฟ้าไง
อืม
เขาก็ไปเปิดดูใน Google ก็ได้ไอ้
เอาสีฟ้าสีม่วงไอ้ยสีฟ้าสีชมพู
ดูใน
เลือกสีไหมคะ
Lazada Shopee
สีฟ้าสีชมพูค่ะ
อ่า
สี
หลวง
สีฟ้า
ฟ้าสี
ตา
สีชมพู
ฟ้ากับชมพูคนละชุดตามนี้กระเป๋าเด็กน้อย
สะพายค่ะ
จ้า
สะพายไปด้วยอ่า
จ้า
เรียบร้อย มีอะไรจะแนะนำหรือเปล่า
นี่ค่ะ จะตั้งใจทำนะ
ตั้งใจทำ
ครับ
อย่าวอกแวก
อ่าเขา
ครับ
อ่าเขาก็ตั้งใจอยู่แล้ว
อย่าแลซ้ายแลขวา อย่าแลดูแม่ชีผิวขาวผิวดำ
สำรวจเหรอ เขาเป็นห่วงสุขภาพหรือเปล่า อ๋อเผื่อไอ้พวกนี้เจ้าชู้นิดหน่อยใช่ไหม
อืมลายมันยังไม่ชินนะหลวงตา
ทำตาปิ๊งปิ๊ง
ลายยังไม่สี
อ๋อเหรอ มันยังมีซิมันยังมีมันยังมีลายอยู่ใช่ไหม
อืมหลวงตาอย่าไปไว้ใจนะ
ดับไว้เลย เดี๋ยวตกนรกเด็กไม่ได้ไปเกิดอีก
ใช่ เดี๋ยวไม่ได้ไปเกิดตัวนรกอีก
ใช่แล้ว
ถามนี่ลายชินหรือยัง
ไหนสิ้นเลย
ดูหุ่นก็รู้
ไม่ชินอ่ะ
ยังไม่สิ้น
ค่ะ
แก่ตายนั่นแหละค่อยสิ้น
ได้
นั่นแหละ
นี่อย่าห่วงตรงเนี้ยหนูจะไปไม่ได้เนี่ย
ไปได้ก็ ตั้งใจให้ดีว่าดวงวิญญาณรอคอยแล้วก็เฝ้าอยู่
ไม่ต้องมาทำเป็นก้มเหมือนอายหรอกนะ
ก้มอาย
อื ม
อ๋อเขาพวกนี้เขาก็เสือซ่อนเล็บเหรอ
อื ม
เสือซ่อนลาย
อืมไม่อยากพูด
ไม่น่าพูด
หนูจะได้ชุดนางฟ้าหรือเปล่าจริง
อ้าวไม่เป็นไรเตือนไว้
ครับ
อย่าปล่อยใจ หลงไหลเพลิดเพลินเหมือนกับอยู่ที่บ้านไม่ได้นะ
ครับ
ต้องทำตัวเป็นพระเลยเข้าใจเปล่าดวงวิญญาณรออยู่
ครับ
และพญาเหยี่ยวเขาก็เฝ้าอยู่
ได้
ครับ
ไม่ใช่พญาเหยี่ยวจะปล่อยไปเลยนะ
ครับ
พญาเหยี่ยวสายตาแหลมคมไกลแค่ไหนก็เห็น เขา แล้วเขาก็ เขาก็จะต้องดูว่าจริงใจกับเขาเปล่า
ครับ
มาทำพิธีขอขมาแต่ว่าหลบหลบซ่อนซ่อนเดี๋ยวเขาก็จะ เปลี่ยนสัญญาแล้วจะเดือดร้อนเข้าใจยัง
เข้าใจครับ
ตามนี้อ่ะสัจจะ
ครับ
ค่ะ
ตามนี้โชคดีบ๊ายบาย
ค่ะหลวงตาถ้าหนูได้ไปเกิดหนูก็คงจะดีอะค่ะ
ได้ไปเกิดอยู่แล้วเขาก็ตั้งใจมาแล้วไงเขาก็เที่ยวมาไหล
ค่ะ ตั้งใจมากับตั้งใจทำไม่เหมือนกันนะหลวงตา
เขาก็ต้องมาดูเซอร์เวย์ก่อนมาพอไหวแล้วก็ไปจัดทัพเสร็จ
ไม่ใช่มาแล้วเจอแต่แก่ๆแล้วไม่บันเทิงใจแล้วก็ตายเลยนะหลวงตา เป็นหรือเปล่าพ่อ
ไม่แล้ว เลิกเลิก
อย่าไปมอง
<laughs>
เลิก
เลิก เลิก
<laughs>
เลิก
รู้นิสัยเหรอ
ค่ะบ่อยมากเลย
เหรอ แบบทำเนียมเนียมไม่อายเนี่ยตัวแสบเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ เอาให้เต็มที่นะ
ทำเป็นพูดน้อยก้มหน้า
แม่สั่งแล้วเรื่องดี
ใช่